นะครับ
สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง
FC แฟนครับ
มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง
สวัสดีวันปีใหม่ไทยครับ
มีแต่สิ่งดีๆตลอดไป
วันสงกรานต์ครับ
นะครับอยู่น้ำลูกน้ำเต้า
มื้อนี้มีกิจกรรมอยู่บ้านแพงครับ
ด้วยกันไปตลอด จังซี่ล่ะใบหน้าสดใสอยู่น้ำกันหักแพงกันได้ครับเด้อพ่อได้เบิ่งได้แย่งพ่อได้อาศัยลูกหลานได้อาศัย
ครอบครัวสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
นะครับสิ่งใดที่มัน ล่วงเกินสิ่งใดที่มันบ่ดีกับลูกหลานกับขอกราบประทานอภัย
มีการ
คุณพ่อคุณแม่
รดน้ำดำหัวครับ
คุณตาคุณยาย มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นกิจกรรม ภายในชุมชนหมู่14ของเรานะครับประจำปีพ.ศ. 2567มื้อนี้ แม่สุภาพนามวงศานะครับสาวหลวงพ่อ นะครับพี่ไส้ในตามนาดนามวงศา ผมผู้ใหญ่บ้านพระนชัยนามวงศา นะครับ อาคมนามวงศาแล้วก็นุ่มโจ ยมนีนามวงศานะครับ ลูกไส้ คุณพอสมการนามวงศาลูกไส้คุณแม่สุภาพนามวงศาครับ นะครับมาขอพรขอบารมีจากคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายที่เก่านี่แหละ นะครับมื้อนี้
ก็มีการ
เสียรุ่นเอาขอเอาเป็นเกียรติสำหรับเสียรุ่นมื้อนี้มาปีที่สองนะครับที่มา
รดน้ำ ดำหัวครับรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุครับเพื่อความเป็นสิริมงคลครับ ในวัน
มื้อนี้นะครับขอบครับเสียรุ่นนะครับสายจวดนะครับรุ่นสายจวด
สงกรานต์ครับวันปีใหม่ไทยครับ
นะครับขอบครับ ลูกสาวน้องลูกอิงมื้อนี้
พี่น้องผู้มาเที่ยวสงกรานต์ก็ขอให้เดินทางไปไสมาไสปลอดภัยครับ
มาหางานซูมือ
มีโชคมีลาภร่ำๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงสุขสุขคนครับ
มื้อนี้ ลูกสาวย่ามาเพิ่นก็ทำ กิจกรรมลงพี่ลงน้องนะครับ ลงคุณพ่อคุณแม่ ข้าวหมู14เฮาเอาช่วยๆกันครับ คุณตาคุณยายอยู่น้ำอยู่น้ำกันเบิดนะครับมื้อนี้ พอดีมื้อนี้หมู่14ชุด ปฏิบัติการอปพลเพิ่นจะบริการเต็มที่ นะครับโอ้ยเข้มแข็งครับหมู่14ขอบคุณหลายๆเอาขอบคุณครับบ่เป็นหยังหรอกบ่เป็นหยัง โอ้เราอยากมาเราผู้ใหญ่บ้าน
คลิปที่แล้วว่าผิดว่าหมอนี่ว่าเพิ่นมาแจกไฟ <laughs> มื้อนี้มีแจกเงินครับ
ขอให้ทุกท่านนะครับ คุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่ สุขภาพแข็งแรงเด้อ นะครับโอ้ยมีแต่ผู้สดใส มีแต่ผู้สดใสหน้าแดงอ่องต้องผู้ทุกคนเอาลงคุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่ น้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับจากลูกหลานเด้อนะครับที่มอบให้ บ่มีหยังเสียให้นะครับนอกจาก นะครับความหักความจริงใจ ถือว่า พี่น้องต้องภูมิใจนะครับอันนี้ผมขออนุญาตบอกเลย นะครับ พี่น้องหมู่14ของเราต้องภูมิใจนะครับอันนี้ผมขออนุญาตว่าตรงๆเนาะ พอสงกรานต์น้ำวงศานะครับเมสุภาพคนสร้างหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาก นะครับเดี๋ยวนี้เล่ากระสิบเบิ้งมือนี้วันคลายวันเกิดเล่าสุปี นะครับ ตอนนี้ นะครับบ้านแพงคนกับหูจักอยู่แล้วเรื่องในน้ำเสือกกบ้านแพงเนาะตะกอนเนาะเสือกกบ้านแพงคือตำบลแพงศรีวิไลองค์พระใหญ่ใจกลางบึงเป็นหนึ่งท่อเสือกก ชมนกเป็ดน้ำตอนนี้นกเป็ดน้ำกะสิเหลืออยู่ประมาณ2 ตัวเกิน ชมนกเป็ดน้ำ โอ้ตอนนี้มาพี่แล้วครับมาถึงฤดูนี่ละมาแล้ว ที่มีหลายหมื่นโตอยู่ดิอันนี้ด้วยความจริงแต่ว่ามันจะมาบางย่ำชมนกเป็ดน้ำเลิศล้ำรสอาหารระดับบ้านแพงครับบ่ธรรมดาและก็ที่สุดของที่สุดก็คือถิ่นฐานหมอลำดังพี่น้องเบิ่งเอาโลดนะครับ ซึ่งในประเทศไทยนี่ครับ เบิดบ้านแพงพี่น้องก็เบิ่งเอานะครับที่มีหมอลำบังเกิดขึ้นปีนาบ่ต่ำกว่า 4-5 คณะ
วันนี้ถือกล่องไหนเนี่ยเอาหนังมา
นะครับในโลกนี้บ่มีเด้พี่น้อง และก็สร้างชื่อเสียงในระดับโลก ไม่ใช่ระดับประเทศนะครับคือณตอนนี้การันตีได้เลยว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพง
พ่อเอกไปเอาน้ำแล้วจ้ะ
นะครับก็เป็นหมอลำที่อันดับต้นๆของประเทศ และก็อันดับต้นๆของโลกพี่น้องภูมิใจเลยครับไปบ้านไหนก็ต้องบอกอย่างบ้านแพงคือบ้านหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับบ้านเชือกบก บ้านหมอลำเพชรลำเพิ่นบ้านหมอลำบัวริมบึงพี่น้องรอได้เบิดครับ ให้เต็มปากเลยเป็นลูกเป็นหลาน อันนี้ผมขออนุญาตบอกหลด ถ้าผู้ใดบ่ฮู้แสดงว่าเพิ่นบ่เคยมีโทรศัพท์อันนี้ผมบอกให้ฟังแบบเพิ่นบ่ใส่โทรศัพท์ ถ้าคนมีโซเชียลเปิดขึ้น YouTube Facebook TikTok สิฮู้เลยสาวน้อยเพชรแพงเพชรลำเพิ่น บัวริมบึงเอาก็ถือว่าต่อไปคณะไหนที่โป้งขึ้นอีกในฤดูกาลที่มาพี่น้องก็จังเบิ่งเอาเด้อ ครับ ฉะนั้นแล้วนะครับวันนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับนี่ ได้ครับสวัสดีครับโอ้ สวัสดีครับ ไปไปเดี๋ยว ไป นี่ไงผู้ชายมันใหญ่ไป มันใหญ่ก็ลากไป มันใหญ่แล้วมันหนักอ่ะ เออไม่มันหนักก็ลากไปเลย ลากมันไปเลย
เอา คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายครับแต่ที่ว่ามื้อนี้เป็นกิจกรรมภายในของเฮาชุมชนหมู่ที่14ของเฮาเด้อนะครับนี่คือลูกหลาน หมู่14ลูกหลานที่บ้านแพงนะครับ ผมในนามผู้ใหญ่บ้าน นะครับก็ขอขอบคุณ คุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่ นะครับทุกท่านเด้อนี่แหละครับชุมชนเฮาเป็นชุมชนนะครับที่ เรียบง่ายนะครับปกครองตนเองได้ดูแลตนเองได้โดยเรียบง่ายสิ่งใดที่มันนะครับ เอาพ่อ คุยกันพี่น้องพ่อได้อยู่นำกันได้กันนะครับให้เว้าให้จากันอย่าให้พี่ให้พานกันเด้อคุณพ่อคุณแม่นะครับคอยเบิ่งคอยแย่งนะครับถือว่าเป็นตัวแทนของลูกของเต้านี่ละ พวกผมก็จะพยายามที่จะสร้าง นะครับ คุณงามความดีต่อไปให้กับหมู่บ้านเฮาบางสิ่งบางอย่างกันบ่ได้ถูกอกถูกใจกับประธานอภัยเด้อนะครับประธานอภัยนะครับหวังว่าอนาคตข้างหน้ากับเพื่อรุ่นลูกรุ่นหลานคุณละครับ นะครับผู้เขาเกิดได้ในรุ่นต่อไปเขาก็จะได้รู้ได้จารึกว่านี่คือบ้านแพงหมู่ที่14ซึ่งก็มีประวัติมาตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษนะครับได้สร้างชื่อเสียงให้กับหมู่บ้านให้กับชุมชน ในการพัฒนาในบ้านเฮา ช่วงการพัฒนาบอลนะครับผู้นำทั้งสองฝ่ายผู้นำชุมชนผู้นำท้องถิ่นก็คือผู้ใหญ่บ้านผู้อบต กับผู้ซอยและการทางคณะกรรมการและพ่อแม่พี่น้อง ร้อยกว่าหลังคาเรือนนี่แหละที่มีรายชื่อนะครับใน ระเบียนบ้านหมู่14ของเฮาจริงๆแล้วก็หลังคาเรือนก็บ่ถึงร้อย นะครับแต่ว่ามันก็มีส่วนประกอบของโรงเรียนอบตแน่ของงานของมีส่วนราชการเนาะ นั่นแหละก็ขอบคุณอีกครั้งนึงครับหักแย่งแบ่งปันกันเด้อเอาย่างอีกรอบพ่อมานี่เอาแม่ผู้ใหญ่บ้านเราสิแจกอีกรอบนึง มาให้ครบเด้อต้องให้ครบ อันนี้ลูกสาวน้องนี่นาอาภัสราหน้าวงศาหลานสาวพญสงกรานต์หน้าวงศา นะครับ นี่ลูกสาวขึ้นปอที่ นะครับ เดี๋ยวนี้ก็ร้องเพลงสอดแจ้งทุกเมื่อ นะครับจะน้อยกับ ที่หูว่าประมาณไหน หลานสาวให้ลูกไปก่อนให้ตาคุณตาทุกคนให้ปู่ทุกคนเลยปู่กับย่าบอกว่าปู่กับย่าเลย บอก ให้ก่อนสมัยไม่เป็นที่นะ ครับเอา เออ ปีนี้ป.4ปีหน้าก็คงสิแม่นป.5เนาะคุณลูก <laughs> ครบยังนี่คุณย่านี่มาทางคุณย่า อย่าเฝ้าเมียเด้อผู้ใหญ่บ้านนั่นเด้สูงเด้ข้าเว้าอยู่ เดี๋ยวผู้ใหญ่บ้านนะครับมีรอบสองนี่ ผู้ใดเมียก่อนเสียใจเด้ เดี๋ยวสิบอก วันนี้บ่ได้มาซื้อเดี๋ยวสิบอกตัวดี อันนี้จริงๆแล้วว่าบ่ได้บอกให้สิบอกตัวดี นะครับอันนี้บอกเลยตัวแทนพอสงกรานต์นะครับ อันนี้ตัวแทนพอสงกรานต์ เดี๋ยวสิบอกตัวดีผู้ใดเมียก่อนบ่ได้เด้หกอาหาร 30นะ โอ้ยโอ้ยยันบนยันอันก็ละคงยันบนบัตรเอามาโอ้ขอบคุณพี่ชายไงตามหน้าน้องสาเอาจวด
บ่แม่นมันสิโดนไหนเพิ่นไปฮดมันสิโดน
เข้าไปเข้าไปเลย
ก็เดี๋ยววัด พอคันแล้ว
ระวังมือนะครับพี่น้องระวังมือ อย่าเผาเมียไงนะผู้ใหญ่บ้านที่แกงเองคุณละพันคนน่ะ แล้วทีนี้เอาบ่
ครับสำหรับสงกรานต์ปีนี้ก็ขอให้พ่อพ่อแม่ FC ทุกหม่องทุกบ่อน ร่ำร่ำรวยๆสุขภาพแข็งแรงสุขุทุกคนครับ
เดี๋ยวไปหาน้ำเย็นมาได้ไหม
เดี๋ยวพอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ